ก็ เอฟ ซี มาซื้อเห็ดกันนะครับเยอะแยะ นี่ครับมาจากไหนครับ
ให้ไม่ต้องขายเห็ดก่อนเด้อค่ะ
คุณไทยพิเซลครับหมอหนุ่มวันนี้เห็ดขายดีใช่ครับ
เห็ดเหมือนนี้ก็ได้หลาย
เห็ดขายดีมากๆเลยครับนี่ครับ ก็มีประชาชนหรือ เอฟ ซี มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ก็
ของไม่ได้เหรออันนี้
นกคาวาอิ
ของไม่ต่อยของไม่ต่อย
ก็ มีโรงทานตรงนี้นะครับ คุณเจเจครับสวัสดีครับหมอหนุ่ม <laughs> หมอผียังไม่กลับอีกเลยครับก็
แม่บุญทินบ่ขึ้นไล่บ่คือบ่ขึ้นไล่
ถ้าเขาเห็นหมอหนุ่มอยู่นอกถนนหรือไปอยู่ตรงกำแพงที่เขาทำรั้วเขาอาจจะมาครับเพราะว่าผมก็เลยอยู่ห่างๆครับเพราะว่าเขาตามหาหมอหนุ่มกันครับคุณฟิตตี้นะครับสวัสดีครับเสี่ยหนุ่ม <laughs> สวัสดีครับคุณเอ็นดี้นะครับสวัสดีครับหมอหนุ่มถูกหนึ่งเจ็ดกี่ใบครับก็
สวัสดีครับ เสียหนุ่มนี่นี่เสียหนุ่มเจอเสียอนุสรณ์นี่นี่
ซื้อให้ดีครับ <laughs> สอน
อืม
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวสอน
เสียหนุ่มเจอเสียอนุสรณ์อนุสรณ์สกลนคร
นี่ครับ นี่ครับรถก็มาเที่ยวอีกครับรถก็มาเที่ยวครับด้านนู้นครับเยอะครับ
เสียหนุ่มกรุงเทพมหานครนะคะเจอกับเสียอนุสรณ์สกลนคร
รถมาเที่ยวกัน <laughs> รถก็มาเที่ยวกันเยอะครับ อืมเห็ดเยอะครับ
เห็ดเยอะมาก
โอ้ยเอาใครใครมาซื้อครับนายโพธิมาซื้อเห็ดเอ้ยเห็ด
ขายไปเยอะแล้วนะนี่ น้องนาย เจ้าได้หลายบ่ไปหาเห็ดนี่เจ้าได้หลายบ่
ฮะ บ่ได้ไปหามันเบิดแล้ว
แดดจังกึมไปหาเด้
อืม
ไปหาหมองเก้าที่เคยไปนั่นบ่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้ แดดจังกึมบ่หมานบัดนี้บ่นี่
ไอ้เรื่องกึมใช่
ไม่ต้องหมานสุดนะคะ
นี่ครับก็ขอบคุณอดิศรสกลนครนะครับที่มีโรงทานเลี้ยงน้ำให้กับทุกคนนะครับที่กินฟรีนะครับอดิศรสกลนครกับ
ขายไปเกิน ได้จากกิโลไม่ต้องสิบกิโลบ่ค่ะ เก้ากิโล
คาวาอินกคาวาอิครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีน้ำกินกันนะครับคุณนายพิเศษหมอหนุ่มวันนี้เห็ดขายดีคุณ ลิฟโดยสาร ฮิตาชิ โรงพยาบาล ไลฟ์สดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหมอหนุ่มกกอกได้ยินไหม <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยครับโอ้ถ้าผมไลฟ์สดขนาดนั้นเลยวันนั้นก็ยี่สิบเก้าชั่วโมงนะครับหมอหนุ่มก็โอ้โหไม่หลับไม่นอนไปสองสามวันน็อกไปเลยครับน็อกไปเลยแถมนักข่าวทั้งหมอผีตามล่าหาหมอหนุ่มหมอหนุ่มมาอยู่ที่ไหนหมอหนุ่มหลงป่าหมอหนุ่มไปแอบตรงภูเขาไหนภูผาแอกหรือเป็นภูหลวงหรือไปแอบที่ตรง ที่ไหนบอกมาด่วนหมอหนุ่มไม่บอกหมอหนุ่มไปสกลนครหมอหนุ่มไปโลตัสหมอหนุ่มไปแมคโครไปแอบทุกที่ที่คุณตามหาไม่เจอ <laughs> เพราะว่าหมอหนุ่มเป็นห่วงเพื่อนๆเวลาหมอหนุ่มอยู่หน้าถนนแล้วนักข่าวไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นหมอผีก็จะตามมาเป็นขบวน ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับหมอหนุ่มนะครับเพราะว่าไปถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่าเนาะเขาก็เลยตามหาหมอหนุ่มกันครับครับคุณเจเจครับเห็นได้ยินว่าหมอหนุ่มจะมาเกาะพะงันที่อยู่เกาะสมุยนะครับก็เดี๋ยวหมอหนุ่มจะนั่งเครื่องบินไปลงที่เกาะสมุยอาจจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์อีกสักคันหนึ่งหรือว่าไปดู
ทั้งรถให้ทั้งแถม
ที่เกาะพะงันไปดูพื้นที่ที่จะเปิดบาร์นะครับขอบคุณนะครับคุณเจเจ
จะกินข้าวแล้วบ่ไม่ต้อง
รัตติการนะครับครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมจะไปหา โคอี้ที่เกาะสมุยครับเป็นฝรั่งนะครับเป็นโคอี้ที่โคอี้ครับอยู่ที่เกาะสมุยนะครับโคอี้เป็นฝรั่งที่พูดภาษาไทยได้เดี๋ยวหมอหนุ่มก็จะไปทำรายการกับโคอี้
หมดเลยแม่ต้อมได้เห็ดเก้ากิโลนะคะวันนี้
นะครับรู้จักโคอี้ใช่ไหมครับโคอี้ที่
ขายไปเยอะแล้วนะคะ
เป็นฝรั่งที่พูดภาษาไทยได้นะครับคุณไทยพิกเซลหมอหนุ่มไรหนึ่งถึงสองชั่วโมงกำลังดียาวไปย้อนหลังไม่ไหวครับผมคุณย่าฮาเล่ sorry ตอนนี้ไม่มีใครตามแล้วค่ะครับผมขอบพระคุณครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณ คุณไทยพิกเซลนะครับก็ขอโทษคุณไทยพิกเซลนะครับว่าตอนนี้ทุกช่องทางหรือเพื่อนๆหมอหนุ่มหรือทั่วโลกไม่สามารถติดต่อหมอหนุ่มได้เพราะหมอหนุ่มไม่มีไลน์หมอหนุ่ม ติดต่อทางเฟซไลน์ไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่ง ผม ไม่ได้ลงโปรแกรมไว้เพราะว่าหนึ่ง เวลาลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีผู้ติดตามว่าหมอหนุ่มอยู่ที่ไหนนะครับผม ให้ดูแค่ไลฟ์สดอย่างเดียวขอ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมกำลังหนีสื่อหนีสื่อ <laughs> แต่ทำสื่อเองครับยินดีถูกหวยด้วยนะครับหมอหนุ่มครับครับคุณพันนี่ จิตพานิชนะครับยินดีถูกหวยดีครับคุณยาหาเลยครับตอนนี้มีใครตามแล้วค่ะ <laughs> ครับผม
แม่บุญถินก็ไม่ได้ไปขายแต่ก็ช่วยขายนะคะ
ครับ นี่ครับ นี่แม่บุญจิงก็มาช่วยขายเห็ดนะครับนี่ครับเห็ดยาอาชีนะครับไอ้ไม่ยาอาชีอะไรนะเอ่อป้าคำใสครับผมครับสวัสดีนะครับ
แม่ก็มาสนับสนุนอุดหนุนเห็ดแต่เช้าเลยคุณแม่คำใส
นี่ครับบรรยากาศ ตอนกลางวันกลางวันนี่ครับนี่ใครจะซื้อเห็ดนี่ครับแฟนแฟนแฟนเห็นเห็นเลยครับนี่ถุงหนึ่งก็ประมาณสองร้อยสิบถึงสามร้อยนะครับอ่ากี่ต่อกิโลครับต่อกิโลครับ นี่ครับใครต้องการมาก็เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับเราก็อยู่ตรงข้ามปู่ปาริจิตนาคราชนะครับส่วนหมอหนุ่มก็จะหลบจะหลีก จะหนีจะหายไปเรื่อยครับผม <laughs> ไปไปทั่วโลกครับตอนนี้ก็หมอหนุ่มก็เก็บกระเป๋าสามกระเป๋าเรียบร้อยเลยครับไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทางเครื่องบิน ไปทางรถมอเตอร์ไซค์หรือเดินข้ามเขาภูหลวงดีหรือเปล่าผมก็ลองคิดแล้วก็จะบันทึกเอาไว้ก่อนว่า
ในโฮมก็เป็นหยัง
ผมจะทำการบ้านว่าหนึ่งถ้าเดินผ่านภูเขาภูหลวง
อุ้ยทางนี้อะไรสวยจัง
ผมจะเดินไปยังไงครับ <laughs> พี่ต่อว่าต้องขึ้นภูเหล็กไฟนะ
อะอะไรสวยจังที่นี่
<laughs> อะไรเกิดขึ้นได้ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ลงทานนี่ครับ
เสียดีสอนเลี้ยงอะไรเนาะเสียดีสอนเนี่ยเนาะ
นี่ครับ เสียอดิศรนี่เสียอดิศรครับ เลี้ยงเต็มที่เลยครับเสียอดิศร ครับคุณเจเจ
น้ำชากับน้ำกระเจี๊ยบนะคะน้องอดิศรนะคะ
รัตติการครับตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่าหมอหนุ่มไม่เป็นไรครับก็หมอหนุ่มจะไป
กับน้องนุก จัดเลี้ยงฟรีนะคะจัดเลี้ยงฟรียูทูบเบอร์และเอฟซีที่มาแวะร้อนๆ
นำร่อง พื้นที่ก่อนต้องค่อยๆทำไปทีเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าผมจะไปปรับปรุงพื้นที่ที่หมอหนุ่มจะเช่าทำบาร์อยู่ที่เกาะพะงันนะครับแต่ต้องลงที่เกาะสมุยก่อนนะครับ
ได้ทานน้ำเย็นๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยเด้
แต่ถ้าถ้าไปก็ ดูก่อนว่าจะมีช่องทางเดินทางไหนดีเนาะ
อค่ะเด้อ คุณ
ครับ
หลายๆที่เบิ้งคลิปให้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันที่เกาะสมุยครับคุณรัตติการครับผม
นะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ
คุณไทยพิกเซลครับหนุ่มโคอี้สาวฝรั่งเศสน่ารักไปเกาะสมุยสิ้นปีนี้กำลังดีก็สาวโคอี้ครับโคอี้เป็นสาวฝรั่งเศสนะครับเราไปหาสาวโคอี้
โอ้หมอหนุ่มคืออ่านเก่งแต่ว่า
ที่เกาะ
แอมแปมหมอหนุ่มก็น่าหมอหนุ่มอ่านเก่ง
เกาะสมุยนะครับก็
<laughs>
ถ้าโคอี้ได้ยินเสียงหมอหนุ่มอยู่นะครับ
ให้หมอหนุ่มอ่านให้
เราก็จะเจอโคอี้ครับผมคุณพันนีนะครับจิตพานีนะครับคนตรงคนซื่อคนหมอหนุ่มครับผม
ของฝากหมอหนุ่มเลยทูอินวัน กองไทยแอบ แอบแกะเออเกาะกองถ่ายหมอหนุ่ม
ครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็หมอหนุ่มก็จะไปหาสาวๆที่เกาะพะงันส่วนจะไปลงที่เกาะสมุยก่อนนะครับไปหาโคอี้เพื่อจะทำ คลิปดีๆให้ทุกท่านเห็นว่าสาวฝรั่งพูดไทยได้สวยยังงางงามครับสวยยังดาราเลยครับขาวจั๊วะฝรั่งก็ขาวจั๊วะอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ฝรั่งไม่ขาวฝรั่งก็ขาวครับมีแล้วแต่จะเป็นสีแทนออกอาบแดดนะครับสาวฝรั่งสวยนะเป็นสาวฝรั่งเศสครับสาวฝรั่งเศสนะถ้าใครดูเฟซในเฟซของโคอี้หรือ เอ่อ YouTube นะครับจะเห็นโคอี้ครับสวยมากๆเป็นสาวฝรั่งนะครับคุณพนีจิตพานีนะคนตรงคนซื่อคือหมอหนุ่มครับคุณ ซาเลตนะครับสวัสดีครับผมจะรู้รู้อ่านถูกหรือครับคุณ S A R E F T ครับหนึ่งหนึ่ง ครับสวัสดีครับคุณ
มาดูกองถ่ายที่อยู่ข้างๆก่อนนะคะก่อนไป
สุมาลีนะครับ
ชมกองถ่ายหมอหนุ่มก่อน
สู้ๆครับ คุณบูมบูมซ่าครับพูดไม่จบจริงๆครับผม
ไฮเทค ไฮเทคโนโลยีมากเลยนะคะ
คุณย่าฮาเลครับสตอรี่ตอนนี้ไม่มีใครตามแล้วนะคะครับผมก็ไม่มีใครตามเดี๋ยวหมอหนุ่มจะตามสื่อเองดีกว่าครับ
มอนิ คลิป
<laughs> ดีป่ะ เอาละครับต้นฮักกกอก
คลิปหนึ่งไลฟ์หนึ่งมอนิเตอร์หนึ่งนะคะ
ครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ คลิปหนึ่งไล่หนึ่งมอนิเตอร์หนึ่งครับผม ก็ถ้ามาวันนี้หมอหนุ่มก็คงจะปวดหัวแล้วครับ <laughs> แค่นี้หมอหนุ่มก็ดีแล้วครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปหมอหนุ่มนะครับ ก็ตอนนี้คนดูหนึ่งร้อยห้าคนก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูหมอหนุ่มกกอกนะครับเราจะมีสิ่งดีๆหมอหนุ่มจะไปทะเลจะ ถ่ายสาวๆที่ใส่บิกินี่สวยๆเพื่อจะได้ ซื้อบิกินี่มีลายหลายๆดอกหมอหนุ่มอาจจะขายบิกินี่ก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะเปิดร้านเสื้อผ้าเกี่ยวกับขายบิกินี่ขายหมวกขายกางเกง ขาสั้นขายาวแล้วก็ เป็น ชุดฮาวายที่สวยๆสำหรับสาวๆนะครับหมอหนุ่มก็ชอบขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วทำ บาร์ด้วยแล้วก็ทำเกี่ยวกับบาร์น้ำมันจะเป็น น้ำปั่นหรือจะเป็นบลูฮาวายโมจิโต้ไหมไทยหรือจะเป็น shake ปั่น coconut ปั่น mango ปั่นหรือ banana ปั่นหรือว่า mix ต่างๆนะครับถ้าเป็นโมจิโต้เนี่ยฝรั่งขึ้นชอบมากนี่นะหมอหนุ่มก็คืออันดับหนึ่งคือโมจิโต้แก้วละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับอยู่ที่ทะเลนะครับครับผมถ้าเป็นหน้าหาดบางหาดนะครับแก้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่หมอหนุ่มจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งแก้วโมจิโต้ครับผมโมจิโต้คุณไทยพิเซลหมอหนุ่มขายชุดดำน้ำด้วยครับผม ครับคุณโซดาครับหนึ่งสี่สี่เจ็ด ไม่มีนักท่องเที่ยวจะไปทำไมครับเออผมจะบอกนี้ครับในเกาะพะงันนะครับมันมีนักท่องเที่ยวก็คือ เป็นฝรั่งประจำในเกาะนะครับเหมือนเขามาอยู่แล้วหลายๆปีนะครับเขาเขาก็จะมีเพื่อนมีฝูงคือหมอหนุ่มมีเพื่อนฝรั่งเยอะอยู่ที่เกาะพะงันนะครับเวลาเปิดบาร์เปิดขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาช่วยอุดหนุนเพื่อนเพื่อนกันครับเพราะว่าหนึ่งฝรั่งอยู่เกาะพะงันเนี่ยเขาก็มาอยู่แล้วอยู่เลยมาอยู่กับสาวไทยหรือว่าฝรั่งที่ติดใจ ในเกาะพะงันหรือประเทศไทยเขาก็จะอยู่เกาะพะงันเลยไม่ไปไหนแล้วครับเขาก็พักพิงอยู่ประเทศไทยจริงๆแล้วเกาะพะงันมีฝรั่งอยู่นะครับ เวลาเขาจะซื้อข้าวกินซื้อน้ำกินเขาก็จะมา ที่ร้านหมอหนุ่มก็เหมือนเราเราอยู่ใน พื้นที่ของเราเนี่ยครับเขาก็มาหาซื้อกินน้ำกินข้าวกินอะไรประมาณนี้แหละครับไอ้นักท่องเที่ยวก็เราก็คาดหวังไว้ว่าจะมาเพราะว่าตอนนี้ก็มียาฉีดแล้วนะครับส่วนสิ่งต่างๆก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับเพราะ บางคนก็ฉีดยาสองเข็มแล้วครับส่วนหมอหนุ่มก็อาจจะต้องฉีดถึงแปดเข็มหรือเปล่าครับเพราะว่าหมอหนุ่มต้องกินยาครับผมคุณเดวนี่อยู่นี่แหละไม่ต้องไปครับผมคุณโซดาพาฝรั่งมากกอกดีกว่านะ <laughs> คุณโซดาครับไม่มีน้ำเชียวครับคุณตาบิ๊กเซลครับ บอกให้ใส่ชุดดำน้ำคุณ เลไลนะครับ ขายบิกินี่ใช่ครับหมอหนุ่มอยู่ที่เกาะพะงันหมอหนุ่มก็จะขายบิกินี่ให้กับสาวๆฝรั่งครับว่าไซส์ ไหนไซส์ไหนครับเพราะว่า สาวฝรั่งจะมีไซส์ไม่เท่ากันครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอเมริกันออสเตรเลีย ไทยเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น Japan หรือว่าจะเป็นเอ่อ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลายๆประเทศไซส์เขาจะไม่เท่ากันเล็กใหญ่เลยประมาณไปญี่ปุ่นนะครับ Japan หรือจะเป็นมาเลเซียครับหรือว่าลาวเขมรพม่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นยุโรปเอเชียบิกินี่จะเล็กใหญ่รองเท้าไม่เท่ากันแต่หมอหนุ่มจะขายบิกินี่ให้กับสาวๆเพราะหมอหนุ่มชอบดูแลสาวๆฝรั่งนะครับให้เขาอาบน้ำเล่นน้ำน้ำทะเลชุดสวยๆของหมอหนุ่มอาจจะมีโลโก้หมอหนุ่มอยู่ที่ด้านหน้านะครับเป็นหมอหนุ่มกกอกครับผมเป็นโลโก้หมอหนุ่มเลยครับโลโก้หน้า แล้วก็มีหัวใจ ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งนิดหน่อยครับ ครับ อ่าสวัสดีครับคุณโซดานะครับพาฝรั่งมากินหนูโอ่งหน้าแต่ดีกว่านะเพราะหมอหนุ่มเก่งภาษาโอ้ยยากตอนนี้เรียนภาษาอังกฤษไปหมดแล้วครับ คุณโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ หมอหนุ่มสุดสวัสดิ์ครับผมคุณสุดา คุณโอ๊ตเชียงใหม่ว้าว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 คุณไทยวิเซลนะครับหมอหนุ่มขายชุดตัดอ้อยบ้านกกอกด้วยกับ <laughs> น้ำหมาก <laughs> คุณธนรักษ์ เอฟ ซี กัมพูชาครับคุณชนาพรนะครับ ที่มากูนะครับเสียงชัดจ้าร้อนไหมหมอหนุ่มที่นู่นน่ะก็ ตอนนี้สุดร้อนๆหนาวๆปนฝนนิดหน่อยนะครับอ่าภัยก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับอดิศรสกลนครครับเราก็จะฉายให้ดูตรงนี้ครับเพราะว่าอดิศรก็มีโรงทานนะครับเราก็จะไม่ไปไหนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ให้ อดิศรดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับ